ฮัลโหล <coughs> สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ <coughs> ใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็บาบี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นอันดับหนึ่งเรื่องของการดึงแฟนเก่ากลับมา ปัญหารักสามเศร้าแล้วก็ twin flame soulmate นะคะ ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นน้องแมวนะคะ ก็ใกล้จะปิดแล้วนะคะ เปิดเพิ่มในหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็ถ้าเต็มเราบี้ปิดเลยนะคะ เพราะว่าโปรน้องแมวเนี่ยเราแถมดูดวงให้มูลค่า สามพัน ขึ้นนะคะ เหมือนแบบบี้ทำงานให้ฟรีเลยนะคะ ดังนั้นแล้วบี้ก็ขาดทุนเยอะมากนะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าช่วงก่อนหน้านี้แล้วก็ช่วงตอนนี้นะคะกำลังหาเงินไปรักษาน้องแมว ซึ่งเป็นหลักแสน ดังนั้นบี้ก็เลยลดราคาให้นะคะ แถมให้ อันนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ที่บี้จะจัดโปรนี้ แล้วก็ถ้าใครที่มาหลังโปรนี้บอกเลยว่าราคาจะปรับขึ้นแล้วคุณจะไม่ได้รับโปรโมชั่นแบบลดแล้วแถมเยอะขนาดนี้ในรอบ สิบ ปี ดังนั้นมีระบบผ่อนให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจแล้วยังไม่พร้อมก็จริง แต่ว่าแนะนำให้แอดไลน์ แอด barbiechisa นะคะ มีผูกรักผูกจิต ดึงแฟนเก่ากลับมาแก้กรรมความรัก เรียนไพ่ยิปซี ดูดวง เครื่องรางนะคะ ต่างๆ ใครสนใจให้รีบทักมาได้เลยนะคะ ก่อนที่จะเต็มจองโปรไว้ก่อนก็ได้เนาะ มาตกลงปรึกษาเอ่อแอดมินไว้ก่อนได้นะคะ โอเค เริ่มเลยนะคะ แรนดอมคลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ไม่สบายนิดหนึ่งนะ อีกแล้วเหรอ อีกแล้ว <laughs> ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไร ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคะคลิปนี้ Death Queen of Pentacles King of Pentacles สามดาบ Page of Cups King of Pentacles พลังงานใบแรกเป็น Death เลยนะ ว้าว คุณเพิ่งผ่านเหตุการณ์อกหักเสียใจ หรือเหตุการณ์อะไรแบบในชีวิตมาใช่ไหม แบบที่ทำให้คุณอาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เสียใจอะนะคะ แต่ไพ่ขึ้น The Sun นะคะ ก็คือว่าช่วงนี้มันอาจจะเริ่มค่อยๆดีขึ้นนะคะ ก็บาดแผลการอกหักการเสียใจของคุณนะคะ ใน of Cup คือมันขึ้นว่าแบบอาจจะต้องใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะคะ ในการเยียวยา แต่ถามว่า The The Sun ขึ้นมานะคะ ก็คือแบบถามว่ามันจะดีขึ้นไหม The Sun ก็คือดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็เหมือนอารมณ์แบบคนตายแล้วเกิดใหม่เลยนะคะ ขึ้นไพ่กรรมขึ้นมาช่วงนี้คุณอาจจะต้องทำบุญ มากๆหน่อยนะคะ รู้สึกว่าแบบ มีกรรมในเรื่องของความรักนะคะ แบบ เหมือนมัน เราทำดีแต่ว่ามันมันไม่ได้แบบว่าประสบผลสำเร็จหรือ ในสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะ หรืออาจจะมาแก้กรรมความรักแค่คนเดียวก็ได้นะคะ ถ้าในกรณีที่คุณไม่ได้มีแฟนเนาะ ก็ เหมือนก่อนหน้านี้อาจจะมีการ plan ในเรื่องของการแต่งงานแล้วก็ไม่ได้แต่งหรืออาจจะแบบ เคยคาดหวังในเรื่องของการแต่งงาน แต่พอแบบ เวลาผ่านไปอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะแบบว่า คุณอาจจะไม่ได้คาดหวังอย่างนั้นแล้ว เพราะว่าคุณเคยผ่านความเจ็บปวดนะคะ แบบ ต้อง อ่า ไม่คิดว่าอาจจะเป็นคนที่คุณรัก มากๆ ชนิดที่ว่าแบบ เอ่อ คุณรักมากๆชนิดที่ว่า คุณอยากแต่งงานกับเขาอะนะคะ แต่ว่า สุดท้ายแล้วมันไม่สมหวัง หรือมันไม่ประสบความสำเร็จ มันเลย คุณเลยตัดสินใจที่จะ โอเค ความรักครั้งนี้มันหนัก แล้วก็อาจจะแบบว่าเข็ดนะคะ เข็ดเลยกับความรักอะไร อาจจะไม่ได้แบบว่าคาดหวังในเรื่องของความรักมากจนเกินไปเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะคะ มาดูกันต่อนะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ โอ้โอ Queen of Cup ไพ่สามดาบนะคะ ก็คาดหวังมากนะคะ ก็เจ็บมากนะคะ The Sun แต่ว่าตอนนี้ รู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นมาเยอะมาก นะคะ แต่ก็ไม่ได้ง่ายนะ ก็ใช้เวลาใช้แบบความพยายามอยู่ ที่จะดีขึ้นนะคะ เริ่มเปิดใจนะคะ เดี๋ยวก็มีคนเข้ามาเนาะ The World เห็นหลายรอบแล้วน่าจะเป็นต่างชาติ แต่ก่อนหน้านี้ ฟีลแบบ เอ่อ คนคนนั้นน่ะเขาไม่ได้ให้สถานะชัดเจนนะคะ กับเรา นะคะ แบบหลอกเราอย่างเงี้ยนะคะ แบบให้เราเป็นบุคคลที่สามเอย หลอกเราแบบ ไม่ ไม่ให้ความชัดเจนกับเราบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ไพ่ขึ้น Five of Cup ห้าถ้วย ห้าถ้วยนะคะ ก็ ทำให้เราเสียใจบ้างอะไรบ้างหลายๆสิ่งนะคะ The Sun ไพ่ขึ้น The Sun The Sun ก็ไม่มองว่า เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะ อาการความเจ็บปวดเสียใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ยังมองว่าคุณอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจนะคะ ในเรื่องของความรักตอนนี้นะคะ มาดูต่อ The Fool นะคะ ก็อาจจะเรื่อยๆนะคะ เอ่อ อันเนี้ยนะคะ ในเคสเนี้ยไม่ได้เอ่ยถึงใคร แต่ว่าตัวของคุณเองนั่นแหละนะคะ มีกรรมในเรื่องของความรักตรงที่ว่า อืม เวลามีความรักก็จะเป็นความรักที่ไม่ชัดเจนบ้าง หรือว่าไม่ประสบความสำเร็จในเชิง เอ่อ เป็นตัวสำรองบ้าง หรือคุณรักคนนี้แต่เขาก็ไม่ให้แบบความสำคัญบ้างนะคะ ก็แนะนำให้มาแก้กรรมความรัก อาจจะแค่ตัวคุณก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องแก้คู่ ถ้าในกรณีคุณไม่ได้มีแฟน แต่ถ้าคุณมีแฟนแล้วก็ลองมาแก้คู่ดูนะคะ มันก็จะดีขึ้น เพราะดวงของคุณน่ะเป็นดวงที่มีคู่ยากนะคะ ทุ่มเทความสัมพันธ์ทุกครั้งเลย แต่ว่ากลับกลายเป็นแบบดูเหมือนเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียว อีกฝ่ายนึงเขาดูแบบไม่ค่อยได้พยายามตามที่ต้องการนะคะ ไพ่เดทขึ้นมาเนาะ อ่ะ หนักอยู่นะคะ หนักอยู่นะ ลองแก้กรรมดูมันอาจจะดีขึ้น แต่ตอนนี้นะคะ คืออารมณ์เหมือนพลังงานคนโสด ช่วงนี้ทำบุญหน่อยนะ แบบ โห หนักมากอะ เจ็บปางตายนะคะ ก่อนหน้านี้ นี่ ความรักครั้งล่าสุดทำให้คุณเป๋มาก แล้วก็เป็นความรักที่คุณรักมากที่สุด แล้วก็ทำให้คุณเจ็บมากที่สุดนะคะ เขาน่าจะหลอกคุณคบซ้อนหรือแบบไม่ให้ความชัดเจนกับคุณ หลอกใช้หลอกแบบ หลอกให้คุณรักเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาแบบไม่สามารถที่จะรักคุณได้ ไปดูกันว่าเขาจะโดนเวรกรรมอะไรไหม เขาจะโดนเวรกรรมอะไรไหมคะ ทำไมคุณค่อนข้างทั้งรักทั้งแค้นคนคนนี้มากนะคะ ในสิ่งที่เขาทำกับเราเขาโดนเวรกรรมอะไรบ้างไหมคะ เจ็ดถ้วย The Moon The Devil ก็สิ่งที่โชคดีสำหรับเขานะคะ คือคนที่คุณนึกถึงอยู่ เขาทำให้คุณเสียใจก็จริง แต่เขาไม่ค่อยมีเวรกรรมในเรื่องของความรักนะคะ คนที่ควรแก้กรรมคือคุณ คุณมีกรรมในเรื่องของความรักเนาะ แต่คนคนนี้ เขาแบบ เขาโชคดีตรงที่ว่าเขามี choice มีตัวเลือก มีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะ แล้วก็เขาดูเป็นคนนิสัยไม่ดีอะ แต่ว่ามีคนรักเยอะ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็เป็นคุณด้วยที่เคยรักเขาเนอะ ต่อให้เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนดีอะไร แต่เขาแบบ เอ่อ โชคดีละกันในเรื่องของความรัก แต่ว่าสิ่งที่เวรกรรมที่เขาจะโดนนะคะ มันเป็นในเรื่องของการที่เขาจะเจอปัญหาเรื่องของการเงินนะคะ อ่ะ ความรักเขาโชคดีนะคะ ตรงที่ว่าเขาจะมีใครกี่คนก็ได้นะคะ คนพร้อมที่จะรักเขาต่อให้เขาจะไม่ใช่คนนิสัยดีในเรื่องของความรัก แต่เวรกรรมที่เขาจะได้รับจะเป็นเรื่องของ เอ่อ การติดพนัน การที่เขาเอาเหมือนมีเงินเท่าไหร่ก็เอาไปใช้นะคะ แบบไปถลุงไปอะไรแบบนะคะ เนี่ย เงินก้อนเงินอะไรเงิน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 นะคะ เขาเอาไปใช้แบบ เอ่อ จะเรียกว่าอะไรอะ ไม่รู้เรื่องแล้วก็ไปใช้กับการพนัน ใช้กับอะไรที่มันเป็นดักดาร์ก โดนโกงเงินบ้าง ทำธุรกิจเจ๊งบ้างนะคะ เขามีปัญหาเรื่องของการเงิน สืบเนื่องจากการที่เขาไปมีเขาไปหลอกคนให้มาเป็นมือที่สาม หรืออาจจะแบบผิดศีลข้อสามนั่นแหละนะคะ แต่มันไม่ได้เป็นกรรมในเรื่องของความรัก แต่มันเป็นเรื่องของการเงินนะคะ ซึ่งจะบอกว่าแก้กรรมความรักอะมัน มันช่วยได้ทั้งเงินทั้งความรัก แต่ว่าบางคนกรรมมันก็ไปตกที่การเงินแทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตัวคุณน่ะ กรรมไม่ค่อยได้ตกที่การเงินเท่าไหร่ แต่ว่าจะตกในเรื่องของความรักเนาะ เขาก็ชีวิตเขาก็เหมือนปากกัดตีนถีบเหมือนกัน เวลาทำธุรกงธุรกิจก็โดนโกงอะไรอย่างเงี้ย แบบคือเขาจะไปโดนในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน การประสบความสำเร็จมากกว่านะคะ ชีวิตเขาก็อาจจะลำบากเรื่องเงินด้วยนะคะ เผลอๆตอนคบกันคุณอาจจะต้องเปย์เขา หรือคนที่เขาคบอยู่ปัจจุบันเนี่ยอาจจะต้องโดนเวรกรรมแบบอาจจะต้องเปย์เขาก็ได้นะคะ มีปัญหายุ่งเหยิงเกี่ยวกับงานนะคะ กรรมที่เขาได้รับนะคะ เกี่ยวกับเงินเท่านั้นนะคะ The Fool ก็มีเรื่องเครียดนะคะ แต่ไม่ใช่เรื่องของความสัมพันธ์เนาะ แต่เป็นในเรื่องของเงินงานนะคะ หรือบางเคสอาจจะมีเศษกรรมในเรื่องของความรักนิดนึง ก็อาจจะเป็นเรื่องของ สิ่งที่เขาได้รับใช่ไหม ก็อาจจะเป็นในเรื่องของเขา เอ่อ ไม่เหลือใครในท้ายที่สุด คือสุดท้ายแล้วเขา ทำให้ทุกคนเสียใจ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่เหลือใครอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะคะ ก็ นั่นแหละคือสิ่งที่เขาได้รับนะคะ ก็ เอ่อ ส่วน จะบอกว่าถามว่าแล้วตัวคุณจะได้เจออะไรที่แบบ มันดีขึ้นไหม คือกรรมใครมันก็กรรมมันเนาะ คือเขาก็มีเวรกรรมของเขาที่ในสิ่งที่เขาทำ ในสิ่งที่เขาควรที่จะได้รับ ตัวเราเองก็มีของเราเองนะคะ ดังนั้นก็ มันก็ปะปนกันไม่ได้นะ มี่ก็ถึงบอกว่า ถ้ามีโอกาสก็แก้ของตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาดีกว่าเนาะ ยังไงก็ปล่อยให้เขาได้เจอเวรกรรมนะคะ ในสิ่งที่เขาทำเนาะ มาดูไพ่สรุปนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไร ไพ่สรุปค่ะ ไพ่อยากจะบอกอยากจะแนะนำอะไรคะ Ace of Swords นะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีสติเนาะ คือถ้าคุณรักตัวเองอะค่ะ มากพอนะคะ บี้จะบอกให้เลยว่าการรักตัวเองเนี่ย เป็นอะไรที่ บางหลายๆคนไม่ได้เข้าใจนะคะ แล้วก็ ต่อให้ใครเดินออกจากชีวิตของคุณ คุณจะไม่พัง คุณจะแบบ มีวัคซีน มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะคะ The Star นะ The Star นะคะ มีความหวังในเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามาเสมอนะคะ ต่อให้ จริงๆคุณเป็นคนเก่งและมีความสามารถนะคะ เรื่อง เรื่องเงินต่อให้มีปัญหาหรืออะไร แต่คุณเป็นคนทำงานเก่งอยู่แล้ว คุณชีวิตของคุณแบบ ไม่มีปัญหาเรื่องนี้ แต่ว่ากรรมของคุณจะเป็นในเรื่องของความรัก บี้ถึงบอกว่าถ้ามีโอกาสได้แก้ก็จะดีนะคะ ทักมาหลังไมค์ได้เลย เดอะซันนะคะ เดี๋ยวชีวิตของคุณมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ คุณอาจจะไม่ได้แบบดีหวือหวา แต่ว่าชีวิตของคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ หลังจากที่คุณตัด คนที่เป็นกาลกินี <laughs> ออกไปเนาะ แล้วก็ อ่ะ น้อมจิตอธิษฐาน น้อมรับคำทำนายนี้ด้วย เพราะคุณจะได้เจอเนื้อคู่นะคะ อ่ะ ถึงแม้ต้นจะไม่ค่อยดีนะคะ แต่ว่าปลายดีมากนะคะ น้อมรับคำทำนาย พิมพ์น้อมรับคำทำนายได้เลย เพราะชีวิตคุณจะได้เจอสิ่งที่ดีขึ้น The Sun สองใบ โคตรดี ขึ้น The Sun สองใบนะคะ โคตรดี คุณจะได้เจอสิ่งที่ดี และที่สำคัญที่สุดคุณจะได้เจอเนื้อคู่ด้วย พิมพ์น้อมรับคำทำนายได้เลยค่ะ ขอให้คลิปนี้เป็นของเราพิมพ์น้อมรับคำทำนายได้เลยนะคะ เพราะสุดท้ายแล้ว Happy Ending ค่ะ สุดท้ายแล้วแบบจบดีจบสวยนะคะ ดูลัคนาราศีกัน ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้บ้างนะคะ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้ ธนู ลัคนาธนู กุม ลัคนากุม พฤษภลัคนาพฤษภ มังกร ลัคนามังกรนะคะ โอเคตามนี้นะทุกคน เราไว้เจอกันนะคะที่รัก บ๊ายบายนะคะ ใครที่อยากแก้กรรมก็ทัก ไลน์ แอด barbiechisa ที่บาร์บี้ปักหมุดด้านคอมเมนต์ได้นะคะ เราไว้เจอกันค่ะ ตอนนี้แก้กรรมความรักลด ลดคนละ สี่พัน บาทนะคะ ลดเยอะมากนะ ดังนั้นใครที่ไม่อยากได้ราคาเต็มนะคะ ให้รีบมาเลยนะคะ ส่วนถ้าแก้กรรมคู่อยากให้แฟนดีขึ้นนะคะ ลดเกือบหมื่น แล้วก็แถมดูดวงให้ด้วย ก็คือหลักหมื่นอะอ่ะนะคะ แถมดูดวงให้อีก สามพัน เนาะ โอเค ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย